สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การเจาะลึกเนื้อหาวิชาเคมีกันในวันนี้นะครับ เราจะมาทบทวนประเด็นสำคัญสำคัญที่น่าสนใจจากเอกสารแบบฝึกหัดเอ่อที่ได้รับมา ซึ่งเหมาะมากๆสำหรับนักเรียนที่กำลังเตรียมตัวสอบนะครับ ในการพูดคุยวันนี้เราจะเน้นไปที่เอ่อสามหัวข้อหลักๆ ครับ ก็คือการจัดเรียงอิเล็กตรอนของธาตุและก็ไอออน พร้อมทั้งการนับจำนวนอิเล็กตรอนเดี่ยว การทำความเข้าใจเรื่องเลขควอนตัม แล้วก็จำนวนออร์บิทัลทั้งหมดในระดับพลังงานหลัก n เท่ากับ ห้า และสุดท้ายคือการคำนวณเกี่ยวกับพลังงาน ความถี่ ความยาวคลื่น โดยใช้ตัวอย่างที่เอ่อน่าสนใจนะครับจากเลเซอร์ใน ซี ดี ดี วี ดี แล้วก็ Blu-ray มาเริ่มสำรวจเนื้อหาเหล่านี้ด้วยกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ หัวข้อทั้งหมดนี่เอ่อเป็นเหมือนเสาหลักเลยนะคะ ในการทำความเข้าใจโครงสร้างอะตอม แล้วก็สมบัติของธาตุเพราะว่ามันเชื่อมโยงกันหมดเลยค่ะ การจัดเรียงอิเล็กตรอนเนี่ยจะช่วยให้เราเห็นภาพว่าอิเล็กตรอนเอ่อเขาอาศัยอยู่ในอะตอมยังไง ส่วนเลขควอนตัมก็จะมาให้รายละเอียดแบบว่าที่อยู่แล้วก็ลักษณะของอิเล็กตรอนแต่ละตัวให้มันชัดเจนขึ้นไปอีก แล้วก็เรื่องพลังงานกับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ ก็เป็นกุญแจสำคัญเลยในการเข้าใจว่าสสารมีปฏิสัมพันธ์กับพลังงานยังไง เช่นการดูดกลืนหรือคายแสง การทบทวนวันนี้ก็น่าจะช่วยให้เห็นภาพรวม แล้วก็จุดที่ควรให้ความสำคัญเป็นพิเศษสำหรับการสอบค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลย การจัดเรียงอิเล็กตรอน จริงๆ ก็คือการหาว่าอิเล็กตรอนแต่ละตัวในอะตอมเนี่ย ไปอยู่ตรงไหนในบ้านหรือออร์บิทัลแบบไหนรอบนิวเคลียส เอกสารที่ได้มามีตัวอย่างน่าสนใจครับ เริ่มจากไทเทเนียม Ti เลขอะตอม ยี่สิบสอง ครับผม
ค่ะสำหรับไทเทเนียมนะคะ Ti ซึ่งมี ยี่สิบสอง อิเล็กตรอน การจัดเรียงอิเล็กตรอนในสภาวะพื้นฐานตามหลักอัลฟเบาที่ให้เติมอิเล็กตรอนในระดับพลังงานต่ำสุดก่อน ก็จะได้เป็น หนึ่งเอส กำลัง สอง สองเอส กำลัง สอง สองพี กำลัง หก สามเอส กำลัง สอง สามพี กำลัง หก สี่เอส กำลัง สอง สามดี กำลัง สอง ค่ะ หรือถ้าจะเขียนแบบย่อโดยใช้แก๊สมีสกุลตัวก่อนหน้าคืออาร์กอน Ra ก็จะเป็น R สี่เอส กำลัง สอง สามดี กำลัง สอง ทีนี้ถ้าเราลองวาดแผนภาพออร์บิทัลดูนะคะ เพื่อดูการบรรจุอิเล็กตรอน จะเห็นว่าใน สี่เอส ออร์บิทัลเนี่ยมี สอง อิเล็กตรอนจับคู่กันอยู่ ขีดสูงกับขีดต่ำ ส่วนใน สามดี subshell ซึ่งมี ห้า ออร์บิทัลมีอิเล็กตรอนอยู่ สอง ตัว ตามกฎของฮุนด์เลยค่ะ ซึ่งบอกว่าอิเล็กตรอนจะชอบกระจายตัวอยู่ในออร์บิทัลเดี่ยวๆ ให้มากที่สุดก่อนจับคู่ แล้วก็ต้องมีสปินทิศทางเดียวกันด้วยนะคะ เพื่อความเสถียร ดังนั้นใน สามดี ทั้ง ห้า ห้องนี้ อิเล็กตรอน สอง ตัวจะอยู่แยกห้องกันแล้วก็หันหัวขึ้นเหมือนกัน นั่นหมายความว่าอะตอมไทเทเนียมในสภาวะพื้นฐาน มีอิเล็กตรอนเดี่ยวอาอยู่ สอง ตัวค่ะใน สามดี ออร์บิทัล
อ๋อการใช้แผนภาพออร์บิทัลกับกฎของฮุนด์นี่ช่วยให้เห็นภาพชัดเลยนะครับ แล้วถ้าไทเทเนียมกลายเป็นไอออนล่ะครับ เอกสารบอกว่าไอออนที่เสถียรคือ Ti สาม cross กับ Ti สี่ cross ลองดู ที ไอ สาม คอสก่อน การเกิดไอออนบวกนี่คือเสียอิเล็กตรอนไป เอ่อ แต่มีหลักการไหมครับว่าจะเสียตัวไหนก่อน
มีหลักการที่สำคัญมากค่ะ เวลาอะตอมจะกลายเป็นไอออนบวก หรือแคตไอออนเนี่ยนะคะ มันจะเสียอิเล็กตรอนจากระดับพลังงานหลัก N ที่อยู่ชั้นนอกสุดก่อนเสมอค่ะ ย้ำนะคะ ชั้นนอกสุดก่อน ในกรณีของไทเทเนียม เอ อาร์ สี่ เอส สอง สาม ดี สอง เรามีอิเล็กตรอนในระดับ n เท่ากับ สี่ คือ สี่ เอส ใช่ไหมคะ แล้วก็ n เท่ากับ สาม คือ สาม ดี ดังนั้นชั้นนอกสุดก็คือ n เท่ากับ สี่ ค่ะ
อ๋อ n เท่ากับ สี่ คือนอกสุด
ใช่ค่ะ การจะสร้าง ที ไอ สาม cos ก็ต้องดึงอิเล็กตรอนออกไป สาม ตัว เราจึงต้องดึง สอง ตัวออกจาก สี่ เอส ให้หมดก่อน
ดึง สี่ เอส ออก สอง ตัว
ค่ะ แล้วค่อยไปดึงตัวที่ สาม ออกจาก สาม ดี ค่ะทำให้การจัดเรียงอิเล็กตรอนของ ที ไอ สามบวก กลายเป็น เอ อาร์ สาม ดี หนึ่ง เพราะว่าแผนภาพออร์บิทัลของ สาม ดี ก็จะเหลือแค่ T up สรุปคือ ที ไอ สามบวก มีอิเล็กตรอนเดี่ยวเหลืออยู่ หนึ่ง ตัว ค่ะ การที่มันเสีย สี่ เอส ก่อน สาม ดี นี่สำคัญมากนะคะ เพราะบางทีเราอาจจะนึกว่า เอ๊ะ สาม ดี พลังงานสูงกว่า สี่ เอส หรือเปล่า ตามลำดับการเติม แต่เวลาดึงออกต้องดูที่เลขชั้นพลังงาน N เป็นหลักค่ะ
เป็นจุดที่ต้องระวังเลยนะครับเนี่ย ดึงออกจาก N สูงสุดก่อนเสมอ ไม่ใช่ลำดับพลังงานตอนเติมเข้าไป โอเคครับ เข้าใจประเด็นนี้แล้วครับ ตัวอย่างต่อไปคือ สังกะสี Zn เลขอะตอม สามสิบ ครับ การจัดเรียงอิเล็กตรอนคือ AR ซี เอส สอง สาม ดี สิบ
ใช่ค่ะ สังกะสี AR ซี เอส สอง สาม ดี สิบ จะเห็นว่า สาม ดี subshell เนี่ยบรรจุอิเล็กตรอนเต็มพอดีเลย สิบ ตัว เมื่อดูแผนภาพออร์บิทัล ซี เอส ก็เป็น T up T down และ สาม ดี ทั้ง ห้า ออร์บิทัลก็เต็มหมดเลย T up T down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  ไม่มีอิเล็กตรอนตัวไหนอยู่เดี่ยวๆเลย ดังนั้นอะตอมสังกะสีจึงไม่มีอิเล็กตรอนเดี่ยวค่ะ ซึ่งการที่subshell เต็มแบบนี้ทั้ง สี่ เอส และ สาม ดี ก็เป็นรูปแบบที่ค่อนข้างเสถียรนะคะ
แล้วถ้าเป็นไอออน Zn สองบวกล่ะครับ ซึ่งพบบ่อยมากเลยสำหรับสังกะสี
การเกิด Zn สองบวกก็คือดึงอิเล็กตรอนออก สอง ตัวก็ตามหลักเดิมเลยค่ะ ดึงจากชั้นนอกสุด n เท่ากับ สี่ ก่อน
ก็คือ สี่ เอส เหมือนเดิม
ถูกต้องค่ะ นั่นคือดึง สอง ตัวจาก สี่ เอส ออกไปทำให้การจัดเรียงของ Zn สองบวกเป็น R สาม ดี สิบ ซึ่ง สาม ดี ก็ยังคงเต็มเหมือนเดิม ดังนั้น Zn สองบวกก็ไม่มีอิเล็กตรอนเดี่ยวเช่นกันค่ะ สังเกตว่าทั้ง Zn อะตอมและ Zn สองบวกไอออนต่างก็ไม่มีอิเล็กตรอนเดี่ยวเลย
เข้าใจครับ ตัวอย่างสุดท้ายในหัวข้อนี้นะครับ ดีบุก Sn เลขอะตอม ห้าสิบ การจัดเรียงเอ่อดูซับซ้อนขึ้นมาหน่อย KR ห้า เอส สอง สี่ ดี สิบ ห้า พี สอง ตัวนี้เป็นธาตุหมู่หลักหรือ P block แล้วนะครับ
หลักการยังคงเดิมค่ะ เราสนใจอิเล็กตรอนในระดับพลังงานนอกสุด ซึ่งสำหรับ d บวก S N ก็คือระดับ n เท่ากับ ห้า ซึ่งมีทั้ง ห้า เอส สอง และ ห้า พี สอง ค่ะ ส่วน สี่ ดี สิบ นั้นเต็มและอยู่ชั้นในกว่า ถ้าวาดแผนภาพออร์บิทัลเฉพาะชั้น n เท่ากับ ห้า จะเห็นว่า ห้า s เป็นอุบอุบส่วน ห้า p ซึ่งมี สาม ออร์บิทัลมีอิเล็กตรอนอยู่ สอง ตัวก็ต้องใช้กฎของฮุนด์อีกครั้ง
อ๋อ กระจายตัวก่อน
ใช่ค่ะ คือกระจายตัวไปอยู่คนละห้องก่อน อุบอุบดังนั้นอะตอม D บวกจึงมีอิเล็กตรอนเดี่ยว สอง ตัวใน ห้า p ออร์บิทัลค่ะ
เอกสารบอกว่าไอออนที่เสถียรของ D บวกคือ เอส เอ็น โฟร์ พลัส พบในสารอย่างเอ่อ เอส เอ็น โอ ทู ด้วย
การเกิด เอส เอ็น โฟร์ พลัส คือต้องดึงอิเล็กตรอนออก สี่ ตัว ก็เริ่มจากชั้นนอกสุด n เท่ากับ ห้า ก่อนเลย ต้องดึงทั้งอิเล็กตรอนใน ห้า พี แล้วก็ ห้า เอส ออกไป
ดึงออกหมดเลยทั้ง ห้า พี และ ห้า เอส
ใช่ค่ะ โดยดึง สอง ตัวจาก ห้า พี ก่อน แล้วก็ดึงอีก สอง ตัวจาก ห้า เอส รวมเป็น สี่ ตัวพอดีทำให้การจัดเรียงอิเล็กตรอนของ เอส เอ็น โฟร์ พลัส กลายเป็น เค อาร์ สี่ ดี สิบ ซึ่งเหลือแต่ชั้น โฟร์ ดี ที่เต็ม ดังนั้น เอส เอ็น โฟร์ พลัส จึงไม่มีอิเล็กตรอนเดี่ยวค่ะ จะเห็นว่าการเกิดไอออนที่เสถียรมักจะทำให้การจัดเรียงอิเล็กตรอนคล้ายกับแก๊สมีสกุล หรือไม่ก็มี subshell ที่เต็มไปเลย
สรุปจากตัวอย่างทั้งหมดนี้ การจัดเรียงอิเล็กตรอนต้องใช้หลักออฟเบลกฎของฮันส์แล้วก็หลักการกีดกันของพอลีร่วมกัน ส่วนการเกิดไอออนบวก ต้องดึงอิเล็กตรอนจากระดับพลังงานหลัก n สูงสุดออกไปก่อนเสมอ อันนี้สำคัญมาก การระบุอิเล็กตรอนเดี่ยวก็อาศัยแผนภาพออร์บิทัลกับกฎของฮันส์ซึ่งความเข้าใจตรงนี้เอ่อสำคัญมากในการทำนายสมบัติทางแม่เหล็ก หรือแม้แต่แนวโน้มการเกิดปฏิกิริยาเคมีบางอย่างของธาตุนั้นๆนะครับ
พื้นฐานที่แข็งแรงมากเลยสำหรับการต่อยอดไปเรื่องพันธะเคมีแล้วก็ตารางธาตุค่ะ
เอาล่ะครับ หลังจากที่เราได้จัดบ้านให้อิเล็กตรอนกันไปแล้ว ทีนี้ลองมาดูที่อยู่แบบละเอียดขึ้นด้วยเลขควอนตัมกันบ้าง เอกสารถามเกี่ยวกับเลขควอนตัมและจำนวนออร์บิทัลทั้งหมดที่เป็นไปได้ในระดับพลังงานหลัก n เท่ากับ ห้า ครับผม
เรื่องเลขควอนตัมนี่เหมือนเป็นระบบรหัสไปรษณีย์ของอิเล็กตรอนเลยค่ะ มันมีกฎเกณฑ์ที่ชัดเจนนะคะทำให้เราไม่ต้องจำทุกอย่าง แค่เข้าใจความสัมพันธ์ก็พอค่ะ เมื่อโจทย์กำหนดระดับพลังงานหลัก หรือ principal quantum number n เท่ากับ ห้า มาให้เนี่ยนะคะ ค่าที่เป็นไปได้ของเลขควอนตัมตัวถัดมาคือ เลขควอนตัมโมเมนตัมเชิงมุม หรือ angular momentum quantum number หรือ แอล แอล เนี่ยนะคะ จะมีค่าได้ตั้งแต่ ศูนย์ ไปจนถึง n ลบหนึ่งค่ะ
ศูนย์ ถึง n ลบหนึ่ง
ใช่ค่ะ ดังนั้นสำหรับ n เท่ากับ ห้า ค่า L ที่เป็นไปได้ก็คือ L เท่ากับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ ค่ะ มี ห้า ค่า
อ๋อ มี L ได้ถึง ห้า ค่าเลย แล้วค่า L แต่ละค่ามันบอกอะไรเกี่ยวกับที่อยู่ของอิเล็กตรอนครับ
ค่า L จะบอกชนิดหรือรูปร่างของระดับพลังงานย่อย หรือ subshell ที่อิเล็กตรอนนั้นอยู่ค่ะ โดยมีสัญลักษณ์ที่เราคุ้นเคยกันดี L เท่ากับ ศูนย์ คือ S subshell ค่ะ ในที่นี้ก็คือ ไฟว์ เอส รูปร่างเป็นทรงกลม L เท่ากับ หนึ่ง คือ P subshell หรือ ไฟว์ พี รูปร่างคล้ายๆดัมเบลมี สาม ทิศทาง L เท่ากับ สอง คือ D subshell หรือ ไฟว์ ดี รูปร่างจะซับซ้อนขึ้น ส่วนใหญ่คล้ายดอกไม้ สี่ กลีบ L เท่ากับ สาม คือ F subshell หรือ ไฟว์ เอฟ อันนี้รูปร่างยิ่งซับซ้อนกว่า D เข้าไปอีกค่ะ และ L เท่ากับ สี่ ตามทฤษฎีเรียกว่า G subshell หรือ ไฟว์ จี ค่ะ แม้เราจะไม่ค่อยเจออิเล็กตรอนใน ไฟว์ จี ของธาตุทั่วไปในสถานะพื้นฐานนะคะ แต่ตามหลักการแล้วในระดับพลังงาน n เท่ากับ ห้า เนี่ย มันมีระดับพลังงานย่อยนี้อยู่ค่ะ นอกจากนี้ค่า L ยังกำหนดจำนวนออร์บิทัลในแต่ละ subshell ด้วย ผ่านเลขควอนตัมแม่เหล็กหรือ magnetic quantum number m sub L sub ซึ่ง m sub L จะมีค่าได้ตั้งแต่ลบ L ไปจนถึง plus L รวมศูนย์ด้วยนะคะจำนวนค่า m sub L ที่เป็นไปได้ก็คือจำนวนออร์บิทัลนั่นเอง ซึ่งมันจะเท่ากับ สอง L plus หนึ่ง เสมอค่ะ
อธิบายแบบนี้เห็นภาพเลยครับว่า L กับ M sub L มันสัมพันธ์กันยังไง งั้นลองไล่ดูนะครับ L เท่ากับ ศูนย์ ก็คือ ห้า เอส มีสองคูณศูนย์ plus หนึ่ง เท่ากับหนึ่ง orbital ก็คือ M sub L เท่ากับ ศูนย์ L เท่ากับ หนึ่ง หรือ ห้า พี มีสองคูณหนึ่ง plus หนึ่ง เท่ากับสาม orbital M sub L ก็มีลบหนึ่ง ศูนย์ plus หนึ่ง L เท่ากับ สอง หรือ ห้า ดี มีสองคูณสอง plus หนึ่ง เท่ากับห้า orbital M sub L ก็ลบสองลบหนึ่ง ศูนย์ plus หนึ่ง plus สอง L เท่ากับ สาม หรือ ห้า เอฟ มีสองคูณสาม plus หนึ่ง เท่ากับเจ็ด orbital M sub L ตั้งแต่ลบสามถึง plus สาม และสุดท้าย L เท่ากับ สี่ หรือ ห้า จี มีสองคูณสี่ plus หนึ่ง เท่ากับเก้า orbital M sub L ก็ตั้งแต่ลบสี่ถึง plus สี่ ครบถ้วนเลย ทีนี้คำถามคือ แล้วรวมทั้งหมดในระดับพลังงานหลัก n เท่ากับ ห้า เนี่ย มีออร์บิทัลอยู่ทั้งหมดกี่ออร์บิทัลครับ
เราก็นำจำนวนออร์บิทัลจากแต่ละ subshell หรือแต่ละค่า L ที่เราเพิ่งหาได้เมื่อกี้ มารวมกันค่ะ ก็คือ หนึ่ง จาก ห้า เอส plus สาม จาก ห้า พี plus ห้า จาก ห้า ดี plus เจ็ด จาก ห้า เอฟ plus เก้า จาก ห้า จี รวมแล้วได้ ยี่สิบห้า ออร์บิทัลค่ะ
ยี่สิบห้า ออร์บิทัล
ใช่ค่ะ แต่ว่ามีวิธีคิดที่ง่ายกว่านั้นด้วยนะคะ เป็นสูตรลัดที่ใช้ได้เสมอเลย คือจำนวนออร์บิทัลทั้งหมดในระดับพลังงานหลัก n ใด ๆ เนี่ย จะเท่ากับ n square เสมอค่ะ ในกรณีนี้ n เท่ากับ ห้า ใช่ไหมคะ ดังนั้น ห้า square ก็เท่ากับ ยี่สิบห้า ตรงกันพอดีเป๊ะเลยค่ะ
โอ้โห มีสูตรลัด n square ด้วย แบบนี้ก็ง่ายเลยสิครับ แค่รู้ค่า n ก็บอกจำนวนออร์บิทัลรวมได้ทันที สรุปคือ N กำหนดช่วงของ L ศูนย์ถึง n ลบหนึ่งแล้ว L ก็กำหนดจำนวนออร์บิทัลใน subshell นั้นๆ สอง L plus หนึ่ง แล้วเอามารวมกัน หรือจะใช้ n square ก็ได้ เข้าใจหลักการแล้วไม่ยากอย่างที่คิดนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ พอเข้าใจความสัมพันธ์แล้วก็สามารถนำไปใช้กับระดับพลังงาน N อื่น ๆ ได้หมดเลยค่ะ
ยอดเยี่ยมครับ เอาละ มาถึงหัวข้อสุดท้ายกันแล้วนะครับ ซึ่งเป็นการนำความรู้เรื่องพลังงานและก็คลื่นมาประยุกต์ใช้ โดยดูจากข้อมูลแสงเลเซอร์ของแผ่น ซี ดี ดี วี ดี และก็ Blu-ray อันนี้น่าจะทำให้เห็นภาพการเชื่อมโยงระหว่างเคมีพื้นฐานกับเทคโนโลยี ในชีวิตประจำวันได้ชัดเจนขึ้นนะครับ
นี้มาแล้วให้เราคำนวณหาค่าที่เกี่ยวข้องอีก สอง อย่าง คือความยาวคลื่นหรือ wavelength lambda lambda ในหน่วยนาโนเมตร nm และพลังงานหรือ energy E ของโฟตอนแสงเลเซอร์นั้นในหน่วยจูล J ค่ะ การคำนวณนี้ต้องใช้สมการพื้นฐานที่สำคัญมาก ๆ เลย สอง สมการเกี่ยวกับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าค่ะ สมการแรกคือ c เท่ากับ lambda nu ความสัมพันธ์ระหว่างความเร็วแสง c ซึ่งเป็นค่าคงที่ประมาณ สามจุดศูนย์ คูณ สิบ ยกกำลัง แปด เมตรต่อวินาทีในสุญญากาศนะคะ กับความยาวคลื่นแลมดาและความถี่นิว สมการนี้บอกเราว่าความยาวคลื่นกับความถี่เนี่ยแปรผกผันกัน
อ๋อ แลมดากับนิวผกผันกัน
ใช่ค่ะ สมการที่ สอง คือ E เท่ากับ h nu ความสัมพันธ์ระหว่างพลังงานของโฟตอนแสง หนึ่ง อนุภาค E กับความถี่ nu โดยมี h เป็นค่าคงที่ของ Planck หรือ Planck's constant ประมาณ หกจุดหกสองหก คูณ สิบ ยกกำลังลบ สามสิบสี่ จูลวินาที สมการนี้บอกว่าพลังงานจะแปรผันตรงกับความถี่ค่ะ
โอเคครับ มีเครื่องมือคือสมการ สอง อันนี้ งั้นมาลองใช้กับตัวอย่างแรกเลย ซี ดี Laser ที่มีความถี่ nu เท่ากับ สามจุดแปดห้า คูณ สิบ ยกกำลัง สิบสี่ s กำลังลบ หนึ่ง หรือ Hertz Hertz นั่นเอง
ค่ะ เรามาหาพลังงานกับความยาวคลื่นกันนะคะ พลังงาน E ใช้ E เท่ากับ h nu E ก็จะเท่ากับ หกจุดหกสองหก คูณ สิบ กำลังลบ สามสิบสี่ กิโลจูล per sec คูณกับ สามจุดแปดห้า คูณ สิบ กำลัง สิบสี่ sec per sec คำนวณค่าออกมาจะได้ E ประมาณ สองจุดห้าห้า คูณ สิบ กำลังลบ สิบเก้า จูลค่ะ นี่คือพลังงานของแสงเลเซอร์ ซี ดี หนึ่ง โฟตอน
ไม่เยอะแต่ก็เป็นพลังงานนะครับ
ใช่ค่ะ ต่อไปความยาวคลื่นแลมดาใช้ c เท่ากับแลมดานูจัดรูปใหม่เป็นแลมดาเท่ากับ c นูแลมดาก็เท่ากับ สามจุดศูนย์ คูณ สิบ กำลัง แปด ms หารด้วย สามจุดแปดห้า คูณ สิบ กำลัง สิบสี่ sec per sec คำนวณได้แลมดาประมาณ เจ็ดจุดเจ็ดเก้า คูณ สิบ กำลังลบ เจ็ด เมตรค่ะ
ได้เป็นเมตรมาต้องแปลงเป็นนาโนเมตร
ใช่ค่ะ โจทย์ต้องการหน่วย nm ซึ่ง หนึ่ง nm คือ สิบ กำลังลบ เก้า m เราก็เอา เจ็ดจุดเจ็ดเก้า คูณ สิบ กำลังลบ เจ็ด เมตร มาคูณกับ หนึ่ง nm ซึ่งเท่ากับ สิบ กำลังลบ เก้า m ก็จะได้ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า nm ค่ะ ความยาวคลื่น เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า nm นี่เอ่อจัดอยู่ในช่วงอินฟราเรดนะคะ ตาเรามองไม่เห็นแสงนี้ค่ะ
ได้ครบเลยทั้งพลังงานและความยาวคลื่น แถมรู้ด้วยว่าเป็นช่วงอินฟราเรด ต่อไป ดี วี ดี Laser ครับ ความถี่สูงขึ้นมาหน่อย นูเท่ากับ สี่จุดหกสอง คูณ สิบกำลัง สิบสี่ เซก
ใช้หลักการเดิมคำนวณแบบเดียวกันเลยค่ะ พลังงาน E ก็ E เท่ากับ h nu เท่ากับ หกจุดหกสองหก คูณ สิบกำลังลบ สามสิบสี่ จูลเซก คูณ สี่จุดหกสอง คูณ สิบกำลัง สิบสี่ เฮิรตซ์ ได้ประมาณ สามจุดศูนย์หก คูณ สิบกำลังลบ สิบเก้า จูล จะเห็นว่าพลังงานสูงกว่าของ ซี ดี เล็กน้อยนะคะ ตามความถี่ที่สูงขึ้น
จริงด้วยครับ
ส่วนความยาวคลื่นแลมดาก็แลมดาเท่ากับ C ส่วน nu เท่ากับ สามจุดศูนย์ คูณ สิบกำลัง แปด เมตร per sec หาร สี่จุดหกสอง คูณ สิบกำลัง สิบสี่ เฮิรตซ์ ได้ประมาณ หกจุดสี่เก้า คูณ สิบกำลังลบ เจ็ด เมตร แปลงเป็นนาโนเมตรก็ได้ หกร้อยสี่สิบเก้า เอ็น เอ็ม ค่ะ ความยาวคลื่น หกร้อยสี่สิบเก้า เอ็น เอ็ม นี่คือช่วงแสงสีแดงค่ะ เรามองเห็นได้
อ๋อ อันนี้เห็นเป็นสีแดง แล้วตัวสุดท้าย Blue Ray Laser ความถี่สูงสุดในกลุ่มนี้เลย nu เท่ากับ เจ็ดสี่หนึ่งคูณสิบกำลัง สิบสี่ เฮิรตซ์ครับ
ค่ะ มาดูกันเลย พลังงาน E E เท่ากับ h nu เท่ากับ หกจุดหกสองหกคูณสิบกำลังลบ สามสิบสี่ จูลเซก คูณ เจ็ดจุดสี่หนึ่งคูณ สิบกำลัง สิบสี่ เฮิรตซ์ ได้ประมาณ สี่จุดเก้าหนึ่งคูณ สิบกำลังลบ สิบเก้า จูล พลังงานสูงสุดเลยค่ะ
สูงสุดใน สาม ตัวนี้
ใช่ค่ะ ส่วนความยาวคลื่นแลมดาแลมดาเท่ากับ C ส่วน nu เท่ากับ สามจุดศูนย์คูณสิบกำลัง แปด เมตร per sec หาร เจ็ดจุดสี่หนึ่งคูณสิบกำลัง สิบสี่ เฮิรตซ์ ได้ประมาณ สี่จุดศูนย์ห้าคูณสิบกำลังลบ เจ็ด เมตร แปลงเป็นนาโนเมตรก็จะได้ สี่ร้อยห้า เอ็น เอ็ม ค่ะ ความยาวคลื่น สี่ร้อยห้า เอ็น เอ็ม นี้อยู่ในช่วงแสงสีม่วงหรือน้ำเงินม่วงค่ะ
นี่คือจุดที่น่าสนใจมากเลยนะครับ พอเราคำนวณครบทั้ง สาม แบบ จะเห็นรูปแบบที่ชัดเจนมากเลย ซี ดี ความถี่ต่ำสุด สามจุดแปดห้าคูณสิบ ยกกำลัง สิบสี่ เฮิรตซ์ ได้ความยาวคลื่นยาวสุด เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า นาโนเมตร ไอ อาร์ แล้วก็พลังงานต่ำสุด สองจุดห้าห้าคูณสิบ ยกกำลังลบ สิบเก้า จูล ดี วี ดี อยู่ตรงกลาง ความถี่กลาง สี่จุดหกสองคูณสิบ ยกกำลัง สิบสี่ เฮิรตซ์ ความยาวคลื่นกลาง หกร้อยสี่สิบเก้า นาโนเมตร สีแดง พลังงานก็กลางๆ สามจุดศูนย์หกคูณสิบ ยกกำลังลบ สิบเก้า จูล ส่วน Blu-ray ความถี่สูงสุด เจ็ดจุดสี่หนึ่งคูณสิบ ยกกำลัง สิบสี่ เฮิรตซ์ ความยาวคลื่นสั้นสุด สี่ร้อยห้า นาโนเมตร สีม่วง พลังงานก็สูงสุด สี่จุดเก้าหนึ่งคูณสิบ ยกกำลังลบ สิบเก้า จูล มันสอดคล้องกับสมการที่เราใช้เป๊ะๆเลยนะครับ คือความถี่สูง ความยาวคลื่นสั้น แต่พลังงานสูง
ถูกต้องแม่นยำเลยค่ะ นี่เป็นการยืนยันความสัมพันธ์ที่สำคัญ คือแลมดากับ V แปรผกผันกัน C เท่ากับแลมดา V และ E กับ V แปรผันตรงกัน E เท่ากับ เอช วี ซึ่งก็ส่งผลให้ E กับแลมดาแปรผกผันกันด้วย คือพลังงานสูง ความยาวคลื่นสั้น สิ่งที่น่าทึ่งคือผลลัพธ์ทางเทคโนโลยีที่ตามมาค่ะ การที่ Blu-ray ใช้เลเซอร์ที่มีความยาวคลื่นสั้นที่สุด คือ สี่ร้อยห้า นาโนเมตร แสงสีม่วงเนี่ย หมายความว่าลำแสงเลเซอร์สามารถถูกโฟกัสให้มีขนาดเล็กลงบนพื้นผิวของแผ่นดิสก์ได้แม่นยำกว่าแสงสีแดงของ ดี วี ดี หรือแสงอินฟราเรดของ ซี ดี มาก
อ๋อ เพราะคลื่นมันสั้นกว่า เลยโฟกัสได้เล็กกว่า
สามารถสร้างให้มีขนาดเล็กมากๆ แล้วก็อยู่ชิดกันได้มากขึ้น ผลก็คือแผ่น Blu-ray หนึ่งแผ่นสามารถจุข้อมูลได้มากกว่าแผ่น ดี วี ดี หรือ ซี ดี หลายเท่าตัวเลยค่ะ นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนมากว่า ความเข้าใจในระดับควอนตัมเกี่ยวกับธรรมชาติของแสง อย่างเรื่องพลังงานโฟตอน ความยาวคลื่นเนี่ย มันนำไปสู่การพัฒนาเทคโนโลยีการจัดเก็บข้อมูลความจุสูง ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ได้โดยตรงเลยนะคะ
เป็นการเชื่อมโยงที่ทำให้เห็นความสำคัญของหลักการพื้นฐานทางเคมีและฟิสิกส์เลยนะครับเนี่ยจากสมการง่ายๆ สู่เทคโนโลยีรอบตัวเราจริง ๆ เอาละครับเพื่อเห็นภาพรวมทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้นะครับ เราได้ทบทวนตั้งแต่เอ่อการจัดเรียงอิเล็กตรอนของอะตอม อย่าง Ti Cn Sn แล้วก็ไอออน Ti สามบวก Cn สองบวกแล้วก็ Sn สี่บวก ได้เรียนรู้วิธีการใช้กฎต่างๆ แล้วก็การดูแผนภาพออร์บิทัลเพื่อระบุจำนวนอิเล็กตรอนเดี่ยว ซึ่งมันส่งผลต่อสมบัติของธาตุด้วย จากนั้นเราก็เจาะลึกลงไปที่ที่อยู่ของอิเล็กตรอนด้วยเลขควอนตัมสำหรับระดับพลังงาน n เท่ากับ ห้า เห็นความสัมพันธ์ของ n L M L แล้วก็รู้วิธีหาจำนวนออร์บิทัลทั้งหมด อย่างสูตร n กำลังสองที่ช่วยได้มาก ซึ่งก็แสดงให้เห็นโครงสร้างที่เป็นระเบียบของอะตอมนะครับ และสุดท้ายเราก็ได้นำความรู้เรื่องคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามาคำนวณหาความยาวคลื่น และพลังงานของแสงเลเซอร์ในเทคโนโลยีดิจิทัลต่างๆทำให้เห็นความสัมพันธ์ระหว่างนู ลัมดา E แล้วก็การนำไปใช้จริง หวังว่าการทบทวนในรูปแบบนี้จะช่วยให้นักเรียนที่กำลังเตรียมตัวสอบ สามารถเชื่อมโยงแล้วก็จดจำแนวคิดหลัก ๆ เหล่านี้ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ
มีอีกประเด็นหนึ่งที่อยากชวนให้คิดต่อยอดจากสิ่งที่เราคุยกันไปนะคะ ลองพิจารณาดูว่าทั้ง สาม หัวข้อนี้มันเกี่ยวพันกันอย่างลึกซึ้งแค่ไหน การจัดเรียงอิเล็กตรอนในระดับพลังงานและออร์บิทัลต่างๆ ซึ่งถูกกำหนดรายละเอียดด้วยเลขควอนตัม n L m subscript L เนี่ยนะคะ คือสิ่งที่กำหนดโดยตรงเลยว่าธาตุนั้นๆ จะสร้างพันธะเคมีแบบไหน มีสมบัติทางเคมีอย่างไร เป็นโลหะ อโลหะ หรือกึ่งโลหะ ในขณะเดียวกันพลังงานของแสง E เท่ากับ H E ที่เราคำนวณกันไป ก็คือพลังงานที่สามารถไปเอ่อกระตุ้นให้อิเล็กตรอนในอะตอมเหล่านั้น กระโดดข้ามชั้นพลังงานได้ ซึ่งการดูดกลืนหรือคายพลังงานในลักษณะเนี้ยเป็นหัวใจสำคัญของเทคนิคทางเคมีวิเคราะห์ที่เรียกว่า spectroscopy
อ๋อ ที่ใช้ระบุสารต่าง
ใช่ค่ะ ที่นักเคมีใช้ในการระบุชนิด และปริมาณของสารต่างๆ ได้อย่างแม่นยำมากๆ คำถามที่น่าสนใจสำหรับนักเรียนที่กำลังทบทวนก็คือ เมื่อเราเข้าใจหลักการจัดเรียงอิเล็กตรอน และเลขควอนตัมอย่างดีแล้วเนี่ย มันจะช่วยให้เราสามารถทำนายหรือ predict สมบัติทางเคมี หรือแนวโน้มการเกิดปฏิกิริยาของธาตุอื่น ๆ ที่เราอาจจะยังไม่คุ้นเคย หรือไม่ได้ยกตัวอย่างในวันนี้ได้แม่นยำมากขึ้นได้อย่างไรบ้าง ลองนำหลักการเหล่านี้ไปพิจารณาธาตุต่างๆ ในตารางธาตุอาจจะทำให้เห็นรูปแบบ และความเชื่อมโยงที่น่าสนใจมากขึ้นค่ะ
เป็นคำถามที่กระตุ้นให้คิดต่อยอดได้ดีมากเลยครับ ต้องขอบคุณสำหรับข้อมูลและการอธิบายที่ชัดเจนมากๆในวันนี้นะครับ หวังว่าการเจาะลึกเนื้อหาเคมีครั้งนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่กำลังทบทวนบทเรียนนะครับ ขอให้โชคดีกับการเตรียมตัวสอบครับ